สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะสำหรับเรื่องราวที่เราจะเล่าต่อไปนี้นั่นก็คือทศชาติชาดกในชาติที่ 4 ที่มีชื่อว่าเนมิราชชาดกค่ะเนมิราชชาดกนี้นะคะ เป็นชาติที่พระโพธิสัตว์เนี่ยนะคะ เคยบำเพ็ญอธิษฐานบารมีค่ะ เวลาที่เพื่อนๆได้ยินคำว่าอธิษฐานแล้วเนี่ยก็จะคิดไปถึงการอ้อนวอนร้องขอใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอธิษฐานนั้นแปลว่า ความตั้งใจตั้งมั่นการตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว ความมั่นคง ความแน่วแน่ในการดำเนินจุดหมายของตนเองนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นความหมายในภาษาสันสกฤตนะคะ และเรื่องราวของเนมิราชชาดกนั้นนะคะ ก็มีอยู่ว่าในอดีตกาลนะกรุงมิถิลาแคว้นวิเทหะมีกษัตริย์นามว่าพระมคเทวราชได้ครองราชย์ตอนอายุ 84,000 ปี ก็ต้องเข้าใจก่อนนะคะว่ายุคนี้เนี่ยมนุษย์เนี่ยอายุอย่างเยอะ พระราชานะคะก็ได้บอกกับช่างแต่งเครื่องทรงว่าถ้าเห็นผมหงอกของเราเมื่อไหร่นะคะ ก็เตือนเราด้วย เพราะว่าเราจะออกบวชทันที เพราะว่าแก่แล้ว เมื่อเวลาผ่านไปจนเวลาที่เจอผมหงอกของพระราชานะคะ ก็เลยยกบัลลังก์ให้กับลูกชายค่ะ แล้วตนนั้นก็ออกบวชและได้ย้ำเตือนว่าถ้าลูกโตขึ้นมาแล้วเนี่ยเห็นผมหงอกของตนเองก็ควรที่จะออกบวชไปด้วยเช่นกัน เมื่อมหาเทวราชออกบวชนะคะ ก็เจริญสมณธรรม จนไปบังเกิดในพรหมโลกหลังจากตายไปนั่นเองค่ะ ราชวงศ์ของมหาเทวราชเนี่ยก็เลยได้ปฏิบัติตามประเพณีแบบนี้มาเรื่อยมานั่นเองค่ะ จนมาถึงรุ่นที่ 83,998 ค่ะ ก็ทรงมีญาณทิพย์นะคะ รู้ตัวขึ้นมาเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้ว พระมหาเทวราชจากพรหมโลกเนี่ยก็เลยจุติลงมาเกิดเป็นทายาทของตระกูลของตนเอง ในรุ่นที่ 83,999 นั่นเองค่ะ เมื่อมหาเทวราชนะคะ ปฏิสนธิในครรภ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย พระราชาก็ได้เชิญปุโรหิตนะคะ มาทำนายลักษณะของพระกุมารก็ได้รู้ว่าพระโอรสเนี่ยเป็นมหาบุรุษค่ะ และก็จะเป็นองค์สุดท้ายของราชวงศ์นี้แล้วด้วย พระราชาได้ยินเช่นนั้นนะคะ ก็ปรารถนาอยากจะให้ลูกเนี่ยได้สืบบัลลังก์ต่อไป จึงตั้งชื่อแก้เคล็ดให้ว่าเนมิราช ซึ่งเนมิราชเนี่ยแปลว่ากุมารผู้เกิดมาเพื่อสืบต่อราชวงศ์นั่นเองค่ะ และเมื่อพระเนมินะคะ เกิดมาแล้วนะคะ ก็กลายเป็นเด็กที่มีนิสัยดีใจบุญสุนทานนะคะ เป็นเด็กดีอยู่ในศีลธรรมต้นเติบใหญ่ค่ะ และเมื่อบิดาของพระองค์แก่แล้ว บิดาของพระองค์ก็เลยยกบัลลังก์ให้กับพระเนมิค่ะ ขึ้นครองราชย์มาเป็นพระราชานามว่าเนมิราชนั่นเองจ้า และพ่อของพระองค์นะคะ เมื่อบวชไปแล้วนะคะ ก็เจริญพรหมวิหารค่ะ เมื่อสิ้นพระชนก็ไปบังเกิดในพรหมโลกอีกคนจ้า พระเจ้าเนมิราชก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระราชาผู้ทรงธรรมคอยให้ทานแก่ประชาชนอยู่ตลอด และยังรักษาศีลแปดในวันอุโบสถค่ะ สอนให้ประชาชนนั้นเกรงกลัวต่อบาปและทางสวรรค์จ้า บ้านเมืองก็อยู่เย็นเป็นสุข จนสวรรค์นั้นก็มีประชากรเพิ่มขึ้นจำนวนมากเลยค่ะ ส่วนนรกเนี่ยก็มีประชากรไปเกิดน้อย เทวดานะคะ บนสวรรค์เมื่อเห็นพรรคพวกของตัวเองเพิ่มขึ้นเนี่ยก็เลยสรรเสริญพระเจ้าเนมิราชจ้า และเทวดาเหล่านั้นนะคะก็นับเนมิราชนะคะเป็นอาจารย์ของตนด้วย เพราะว่าเคยสั่งสอนพวกตนในตอนที่อยู่บนโลกมนุษย์ พวกเขาก็เลยได้มาเสวยสุขบนเทวโลกเช่นนี้จ้า ตัดภาพมาที่เนมิราชนะคะ ท่านก็ได้เกิดข้อสงสัยกับตนเอง แล้วก็ตั้งคำถามขึ้นมาว่า การทำทานกับการปฏิบัติพรหมจรรย์นั้น อะไรได้บุญมากกว่ากันนะ ทันใดนั้นเองนะคะ พระอินทร์เมื่อได้ยินเช่นนั้นก็ได้รีบลงมาพูดคุยกับท่านเนมิราชเลยจ้าท้าวเนมิราชนั้นก็ตกใจอย่างมาก พระอินทร์ก็เลยบอกว่าจูๆไม่เอานะจ๊ะข้าเนี่ยจะลงมาเพื่อที่จะมาแก้ข้อสงสัยให้กับท้าวเนมิราชจ้า ท้าวเนมิราชเนี่ย ก็เลยถามว่าการให้ทานกับการปฏิบัติธรรมอันไหนจะให้อานิสงส์กับตนมากกว่ากัน พระอินทร์ก็เลยบอกว่าการปฏิบัติธรรมนั้นนะคะ ก็จะให้อานิสงส์มากกว่า แต่ว่าการให้ทานเนี่ยก็ให้อานิสงส์ไม่แพ้กันเลย เพราะฉะนั้นท้าวเนมิราชก็ควรที่จะทำทั้งสองสิ่งไม่ควรประมาทในการใช้ชีวิตจ้า และหลังจากนั้นพระองค์ก็ได้ลาจากไป และเมื่อพระอินทร์ได้กลับมาบนเทวโลกนะจ๊ะ เทวดาทั้งหลายเนี่ยเมื่อเห็นว่าพระอินทร์เพิ่งกลับมาก็ได้ถามกับพระอินทร์ว่าพระอินทร์ไปไหนมา พระอินทร์ก็เลยตอบกลับไปว่าไปแสดงธรรมให้กับท้าวเนมิราชมาจ้า พอเทวดาได้ยินว่าเป็นท้าวเนมิราชเนี่ยก็เลยร้องขอใหญ่เลยให้พระอินทร์นะคะ ช่วยเชิญราชาที่พวกตนนั้นนับถือนะคะ มาโปรดสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พระอินทร์ก็เลยให้มาตุรีเนี่ยไปเป็นทูตเตรียมรถเวชยันต์ไปยังเมืองมิถิลา เมื่อถึงเมืองพระมาตุรีเนี่ยก็เลยบอกกับชาวเมืองว่าเราเข้ามารับพระราชาไปยังเทวโลก ท้าวเนมิราชนะคะ ก็เลยเดินออกมาบอกกับประชาชนว่าเราจะไปยังสวรรค์ไม่นานหรอก เดี๋ยวเราก็กลับมา เมื่อท้าวเนมิราชขึ้นไปบนราชรถแล้วเนี่ย มาตุรีก็ได้ถามว่าท้าวเนมิราชท่านจะไปชมเมืองสวรรค์หรือว่าจะไปชมเมืองนรกก่อนท้าวเนมิราชก็อยากจะไปชมทั้งนรกและสวรรค์ใช่ไหมคะ แต่ว่ายังไงก็จะต้องไปสวรรค์อยู่ดี ก็เลยตอบมาตุรีว่างั้นเราขอไปนรกก่อนละกัน เพราะว่าถึงยังไงเราก็จะต้องไปสวรรค์อยู่แล้ว มาตุรีเนี่ยก็เลยรีบควบรถไปยังนรกทันทีค่ะ เมื่อถึงนรกแล้วนะคะ ท้าวเนมิราชก็ได้เห็นถึงความน่ากลัว แล้วก็ความทรมานของสัตว์นรกค่ะ มาตุรีก็เลยบอกกับท้าวเนมิราชว่าคนที่ทำชั่วครั้งที่ยังเป็นมนุษย์นะคะ ย่อมได้รับบทลงโทษเช่นนี้จ้า และท้าวเนมิราชนะคะ ก็ได้ท่องเที่ยวไปยังโลกนรก จนเวลาได้ล่วงเลยไปนานมากจ้า พระอินทร์ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเนาะมาตุรีถึงได้มาช้าขนาดนี้ จึงได้เปิดระบบติดตามราชรถของมาตุรีจ้า จึงพบว่ามาตุรีนั้นพาท้าวเนมิราชไปทัวร์นรกอยู่ พระอินทร์เห็นว่าจะนานเกินไปแล้ว จึงส่งเทพบุตรที่มีความเร็วดังเดอะแฟลชไปบอกมาตุรี มาตุรีจึงรีบแสดงนรกให้เห็นทั้งสี่ทิศทีเดียวไปเลยจ้า และมาตุรีก็รีบขับรถพาท้าวเนมิราชมาทัวร์สวรรค์ต่อจ้า เมื่อท้าวเนมิราชเห็นเทวดานางฟ้าอยู่กินบนสวรรค์อย่างมีความสุข ก็ถามว่าตอนเป็นมนุษย์นั้นเนี่ยทำบุญอย่างไรถึงได้เกิดมาเป็นนางฟ้าเทวดาอย่างนี้ เหล่านางฟ้าเทวดาก็ต่างพากันเล่าถึงความดีที่พวกตนได้ทำกันมา และเมื่อมาตุรีได้พาท้าวเนมิราชมายังที่ที่นัดหมายก็ได้เจอกับพระอินทร์และเหล่าเทวดานางฟ้าที่รอท้าวเนมิราชอยู่ เมื่อเหล่าเทวดาเห็นเซเลบของพวกเขานั้นก็ได้ต่างพากันเอาของหอมดอกไม้ทิพย์เครื่องอบมาถวายแล้วก็บูชาพระโพธิสัตว์ด้วยดอกไม้ และเมื่อท้าวเนมิราชได้ไปประทับใกล้อาสนะของพระอินทร์ พระอินทร์ก็ได้สรรเสริญท้าวเนมิราช และเชิญให้เสวยทิพย์กามรมอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ท้าวเนมิราชก็ได้ปฏิเสธและบอกกับพระอินทร์ว่าสิ่งที่ได้มาเพราะผู้อื่นให้ก็เหมือนสิ่งที่ยืมมา เราไม่ปรารถนาสิ่งเหล่านั้น บุญทั้งหลายก็ต้องทำเอาเอง เราจะกลับไปทำกุศลต่อที่โลกมนุษย์ หลังจากพูดคุยกันเสร็จแล้วนะคะ ท้าวเนมิราชก็ได้ประทับอยู่ที่สวรรค์ถึง 7 วัน และแสดงธรรมให้กับเหล่าเทวดาทั้งหลายฟัง และหลังจากนั้นก็ได้กลับไปยังเมืองมิถิลาค่ะ เมื่อพระองค์กลับไปประชาชนก็ดีใจกันเป็นอย่างมาก และท้าวเนมิราชเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องราวที่ตนเองได้ไปพบได้ไปเจอมาค่ะ ให้กับประชาชนฟังว่าเหล่าเทวดานั้นนะคะ ไปทำอะไรมาบ้าง และก็ให้ประชาชนหมั่นทำบุญทำทานจะได้ไปเกิดกันบนสวรรค์ค่ะ แล้วก็เตือนนะคะไม่ให้ทำบาปเพราะว่านรกนั้นน่ากลัวยิ่งนักค่ะ และเมื่อท้าวเนมิราชนะคะครองราชย์ไปเรื่อยๆเนี่ยจนได้เห็นว่าตนนั้นนะคะ มีผมหงอกขึ้นที่หัวแล้ว ท้าวเนมิราชก็จึงออกบวชทันทีค่ะ และมอบบัลลังก์ให้กับพระโอรสต่อไปเหมือนกับราชาคนก่อน หลังจากนั้นก็ทรงบวชที่สวนอัมพวันจนบรรลุธรรมค่ะ เมื่อสิ้นชีวิตก็ได้ไปเกิดในพรหมโลกนั่นเอง สุดท้ายแล้วนะคะ พระอินทร์ที่พูดถึงนะคะก็คือพระอรุณทะเถระค่ะ ส่วนมาตุรีที่พาทัวร์สวรรค์ทัวร์นรกนั้นก็คือพระอานนท์ค่ะ ส่วนกษัตริย์ทั้ง 84,000 กว่าองค์นะคะ นั่นก็คือพุทธบริษัททั้งหลายค่ะ และท้าวเนมิราชนั่นก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะ
และก็จบไปแล้วนะคะกับทศชาติชาดกชาติที่ 4 เรื่องเนมิราชชาดกค่ะ
ค่ะ ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และถ้าคุณครูและเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมให้คะแนนเยอะด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ